สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ ร้ายสาระนะฮะ สำหรับวันนี้ก็มีสาระแบบ ขี้โม้ขี้โม้นะฮะ มาขี้โม้ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง <laughs> ได้รับชมรับฟังกัน นะฮะ วันนี้เรามาดูพระสมเด็จ เนื้อขาวๆนะฮะแต่ดูแล้วมัน เนื้อหาดูมีเสน่ห์ นะฮะก็เลย ติดไม้ติดมือมาหลังจากที่เราไปเขี่ยกองประคองชีพมานะฮะ <laughs> เขี่ยกองประคองชีพมาตินะฮะ ดูผมพิจารณาดูแรกๆนะฮะมันอยู่ในซองที่เป็นทึบนะฮะคนเขาก็เลยไม่ได้เปิดดูนะฮะอันนี้ผมเปิดดูนะฮะก็เลยเจอนี่ มันจะดูคล้ายๆสมเด็จพระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะ2509พุนใดเดี๋ยวนี้ <laughs> นะฮะ มันก็จะมีจุดไข่ปลาตามตำแหน่งเนี่ย1 2 3 4 5อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ มันจะมีจุดไข่ปลาให้เราสังเกตอยู่เนื้อหามันก็ไม่ได้แข็งทื่อเกินไปดูแล้ว สบายตานะฮะ ดูแล้วสบายตาดูขอบ ดูลักษณะองค์ทรงเครื่อง ผิดแต่สีเนื้อขององค์พระนะฮะ เพราะว่า เขาตามที่เขานิยมกันเนื้อของบางขุนพรหม09เนี่ยมันจะออกเหลืองๆ <laughs> จะออกเหลืองๆนะฮะอันนี้แต่อันนี้มันเป็นสีขาวเลยนะฮะ หรือยังไงไม่รู้ไม่เคยเห็นของจริงนะฮะ ไม่เคยเห็นของแท้เลยครับ นะฮะเห็นไหมฮะแต่เนื้อหามันดูใกล้เคียงเราก็เลยติดไม้ติดมือมาจาก กองละร้อยองค์ละร้อยนะฮะเขี่ยกองประคองซีบมานะฮะ เขาก็ถ้าตามที่ ดูนะฮะ09บางขุนพรหมก็คือว่า เขาจัดสร้างขึ้นปี 2509 นะฮะแล้วก็ใช้ มวลสารมีมวลสารของพระบางขุนพรหมเนี่ย พระสมเด็จวัดระฆังคนบางขุนพรหมที่สมเด็จโตสร้างเนี่ยนะฮะผสม นะฮะเป็นชนวนผสมเยอะนะฮะอีกรุ่นหนึ่งนะฮะเขาก็เลย นิยมนะฮะ ข้างหลังเนี่ยคล้ายๆจะมี แต้มมันจะมีแต้มใช่ไหมฮะ มีแต้มรูป เจดีใช่ไหมฮะ09จะมีแต้มรูปเจดีใหญ่ๆข้างหลังนะฮะ ก็เลย สีใหญ่ เมื่อกี้เนี่ย นะฮะ ก็คล้ายๆว่าเป็นรอยแต้มนะฮะขอบข้าง อย่างนี้หน่อยนะฮะ ก็คล้ายๆว่าจะเป็นบางขุนพรหม09นะฮะแต่ ส่วน ราคานะฮะราคาถ้าซื้อขายกันในตลาดก็คงจะ เป็นหมื่นนะฮะน่าจะ 2-3 หมื่นขึ้นนะฮะองค์นี้ถ้าแท้เนี่ย ขายได้หลายหมื่นอยู่แน่ๆ <laughs> แต่ถ้าไม่แท้ขึ้นมาแล้วก็เอาไปแลกปลากระป๋องเอาไปแลกมาม่านะ <laughs> พอได้ประทังชีวิตวะพอได้คาปลาทูว่าเด้ นะฮะก็เนื้อ มวลสารเนื้อหา ก็ดูใกล้เคียงกับสมเด็จบางขุนพรหม2509นะฮะข้างหลังเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเจดีย์แต้มไว้อยู่มันจะมีรอยอยู่นะฮะ เนี่ย นั่นแหละครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน หรือว่าจะเล่าต่อดี เล่าน่าจะเล่าต่ออีกสักนิด นะฮะต่อนะฮะสำหรับใครที่เจอนะฮะเนื้อหาประมาณนี้นะฮะก็ลอง วัดดวงมาก็ลองวัดดวงดูนะฮะเผื่อจะแท้ถ้าแท้เนี่ยอาจจะได้ องค์ละเกือบแสนนะฮะเขาบอกเล่นหากันแพงเหมือนกันอีกรุ่นหนึ่งของสายสมเด็จโตนะฮะสายบางขุนพรหมนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะก็ดูสบายตาดีอยู่นะฮะ ราคาก็จะประมาณนั้นนะฮะพุทธคุณก็ สมเด็จโตก็ ครอบจักรวาลอยู่แล้วนะฮะเรื่องของ พระสมเด็จนะฮะ นี่นะฮะ โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็พามาชมพระสมเด็จบางขุนพรหม2509แท้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ เอาไว้ คลิปหน้านะฮะเราจะมาดูพระอะไรกันนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เล็กๆน้อยๆนะฮะให้กับผมด้วยนะครับเผื่อจะไป เคลียร์กองประคองชีพแสวงหาพระอะไรแปลกๆมาขี้โม้ให้ฟังอีกนะฮะก็ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี ครับผม